มันต้องขึ้น
ซึ่งเราคิดว่าเรามีความตั้งใจอยากจะ พาตัวเองไปสู่จุดของการเป็นนักแสดงอาชีพและมืออาชีพไหมฮะ
พูดตรงไม่ฮะ แต่ถามว่าอยากไปจุดที่ เราแสดงเก่งแบบอินตัวละครอยากครับผมแต่ไม่ได้ทำเป็นแบบอาชีพอย่างที่บอกถ้าพูดถ้าเป็น เรื่องเดียวสองเรื่องอะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าให้ทำไปตลอดชีวิตหรือ 4-5 ปีก็ไม่น่าถึง 4-5 ปี
อ๋อเหรอ
จริงเหรอเพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่ามี
จริงๆเราวางไว้30ฮะแต่ตอนนี้31แล้ว
แล้วเรามีคิดว่าแล้วเราอยากทำอะไรอ่ะ
ถ้า อยากตอนนี้อยากเป็นพ่อค้าขายของ
จริงเหรอ
จริง
หมายความว่าอยากไป
อยากเปิดร้านทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยพอทำแบรนด์เสื้อผ้าได้นิ่งเราก็อยากเพิ่มธุรกิจ add on เข้าไปอีกไม่ใช่ไม่รับงานแสดงเลยฮะยังรับอยู่นะครับทุกคนยังรับอยู่นะฮะพี่ฉอดยังรับอยู่นะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าว่างผมยังรับอยู่นะฮะ
โอเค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 
แต่ว่านั่นคืออีกหนึ่งสิ่งใหญ่ๆที่เป็นความฝันที่เราอยากทำ
ใช่ อีกหนึ่งสิ่งใหญ่ๆที่อยากประสบความสำเร็จฮะ
เข้าใจในเรื่องของบทบาทการแสดงต้องการความการเรียนรู้ท้าทายแต่ความท้าทายก็มาพร้อมความกดดันเช่นเดียวกัน
ทุกเรื่องแหละผมว่ามันเป็นธรรมชาติของทุกงานอยู่แล้วครับ
ค่ะ เคยมีร้องไห้ในกองถ่ายด้วย
อันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิด
มันเกิดอะไรขึ้น
เราเป็นคนร้องไห้ยากมากคิวแรกเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกผมด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเราเล่นมามันหลายเทคแล้วตีกับความรู้สึกตัวเองว่าทำไมมันได้แค่นี้เองวะก็มีพี่แต่งหน้ากับหนูนั่งอยู่รู้สึกว่าดีน้ำตามันก็ไหลออกมาทุกคนถามว่าเป็นไร
มันเกิดจากความที่เรากดดันตัวเองแล้วมันเหมือนทำไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เต็ม5ผมให้ติดลบทุกคนถามว่าเป็นไรถ้าไม่พูดออกมามันจะไม่คลายนะไม่รู้เหมือนกันในจุดลึกๆนะตอนนั้นมันเกิดเพราะว่าอะไร
ค่ะ
มันมาได้ยังไง
มันมาได้ไงตอนนั้นผมตอบไม่ได้ตอนนั้นแบงค์แล้วก็น้ำตาไหลมาเรื่อยๆเลยไหลแบบหน้านิ่งๆแล้วก็ไหลไหลไหลอยู่นั่น
อืมค่ะแล้วพอเราอธิบาย
คาดหวังกับตัวเอง
ปลดล็อกออกไปหลังจากนั้นเล่นได้เลยไหม
วันนั้นก็ 2-3 คิวครับ 2-3 คิว
อืม
ก็ต้องแบบทำความเข้าใจเรียนรู้กับตัวละครนี้มากขึ้น
ก็จริงๆแล้วมีหลายอย่างซึ่ง ที่ผ่านมาก็สร้างความกดดันให้กับตัวเองอย่างเช่นมีคอนเสิร์ตใหญ่มี
มากเยอะผมเจอหลายเรื่องมาก <laughs> ผมเป็นคนไม่ค่อยเล่าพาในความอ่อนแอเราเป็นคนไม่ค่อยได้แชร์ความอ่อนแอให้ใครช่วงซีมีโชว์ก็เป็นเรื่องที่ไกลตัวเรามากเราไม่ได้เก่งเรื่องร้องเพลงหรือการเต้นตอนนั้นเป็นช่วงวันเกิดแล้วเราอยากทำให้แฟนคลับตอนแรกก่อนหน้านี้มันจะมีคอนเสิร์ตหนูมาก่อนเรารู้สึกโอ้โห หนูถ้าหนูจัดใหญ่ขนาดนี้ วันเกิดเฮียก็ไม่น่าจะต่างอะไรเงี้ยแล้วก็คิดในใจว่า หนูผ่านมันมาได้เราก็ต้องผ่านมันมาได้แต่พอมาใกล้ถึงเวลาจริงช่วงนั้นไม่ได้มีแค่ซีมีโชว์ฮะซีมีโชว์แค่เป็น part ย่อยแต่เรามีเรื่องส่วนตัวเรื่องดราม่าส่วนตัวหรือชีวิตตอนนั้นผมรู้สึกจิตตกมาก
อืม
ในตอนนั้นรู้สึกแบบตอนแรกจะไม่ทำด้วยซ้ำแต่ทำ
จิตตกเพราะงานนี้เหรอ
ไม่ใช่เพราะงานนี้ครับจิตตกเพราะมีเรื่องส่วนตัวดราม่าส่วนตัวด้วยหรือเรื่องในชีวิตต่างๆที่แบบรุมเรามากนะตอนนั้นกับความกดดันของซีมีโชว์ด้วยว่ากลัวทำออกมาไม่ดี
ช่วงเวลาแถวๆนี้หรือเปล่าที่เป็นช่วงที่เราพูดว่าเราเคยท้อจนคิดว่าอยากจะออกจากวงการ
ปีที่แล้วครับ ถ้าให้พูดตามตรง ช่วงนั้นด้วยช่วงอื่นก็มี <laughs> ช่วงอื่นก็มีครับผม
อืม ค่ะ
จริงเหรอมันแบบคือกับความสำเร็จที่ซีได้รับนะแล้วก็ขอบความรักที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เล่นซีรีส์วาย
ถูกต้อง
ใช่
นะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
ซีรีส์วายไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จของความดังเสมอไปโดยเฉพาะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ในยุคนี้ซึ่งมัน
มันเยอะ
ล้นทะลักอะซีเป็นหนึ่งในคนที่ทำได้สำเร็จบางคนจะมองมาแล้วก็นึกในใจอะว่าดังขนาดนี้ ยังคิดจะออกจากวงการอีกเหรอในมุมตอนนั้นอะไรอยู่ในหัวเราเหรอ
ในจุดที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรืออะไรมันคือเราต้องทำงานเราต้องแบ่ง part ทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยครับสมมติถ้าเรา balance กับชีวิตตัวเองไม่ดีอ่ะมันจะเกิดการปั่นป่วนแต่ละช่วงผมที่ผม balance เวลาหรือชีวิตไม่ได้มันก็จะมีจุดคิดอยู่แล้วว่าเราควรทำยังไงดีกับชีวิตควร ยังไงดีกลับบ้านไหมหรือว่า ทำงานน้อยลงไหมเราก็ต้องจับจุด balance ให้ดี
อืม
ซึ่งพอมองกลับกัน ในมุมของอย่างที่พี่อันบอกเลยว่า มันคือโอกาสมัน
อืม
น้อยมากที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ของแต่ละคนหรือแต่ละคู่
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราก็ต้อง รับมันแล้วเราทำเต็มที่ให้ดีที่สุดของเราเพราะว่า คนอื่นยังแบบยังอยากมายืนอยู่จุดนี้
ถือว่าเราก็โชคดีมากที่ได้มายืนในจุดนี้
โชคดีมากครับผมรู้สึกว่า
ค่ะ
คนเคียงข้าง ในบ้านเราหรือในบ้านครอบครัวดูมันดีของเรา มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวมาก ครับผมแล้วก็ตัวเราเองกับตัวครอบครัวของผมเองที่ทำให้ผมยังอยู่ตรงนี้หรือว่าตัวแฟนคลับเอง ที่ support ในผลงานผมที่ยัง ชอบในความเป็นผม กับผลงานครับผมเรารู้สึกว่าสนุก happy กับมันถ้าเรารู้สึกถ้า วันไหนถ้าเราไม่ happy หรือหมดสนุกเนี่ยมันก็ คงไปแหละแต่ตอนนี้เรายังสนุกยัง
ณตอนนั้นคือ
happy ที่ ทำงานแล้วยังอยู่กับหนูหรือการแสดงอยู่
อืม
ร้องไห้ไหม
มีบ้างครับแต่ไม่บ่อยครับผม